สถานการณ์ในตอนนี้เขาจริงจังกับเราแค่ไหนนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะอาจารย์นำพี่อากาศนะคะมาให้ทุกคนนะคะ ได้อธิษฐานจิตนะคะเลือกกันนะไพ่มีทั้งหมดสามกองนะคะ กองที่หนึ่งนะคะ กองที่สอง กองที่สามนะคะ หนึ่ง สอง และสามอธิษฐานจิตเม้นเลือกกันเข้ามาเลยนะคะ สถานการณ์ในตอนนี้เขาคิดจริงจังกับเราแค่ไหน หนึ่ง สอง สาม ค่ะ ก่อนที่อาจารย์จะเฉลยนะคะ ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดหัวใจเป็นกำลังใจให้อาจารย์แม่ด้วยนะคะ อ่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ เรามาดูกันค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งค่อนข้างจริงจัง และค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะ เพียงแต่ว่าตอนนี้นะคะ อาจจะมีเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง อาจจะอยู่ห่างไกลกันเลยไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันนะคะ อาจจะมีการติดต่อสื่อสารผ่านโลกโซเชียลกันเสียส่วนใหญ่นะ ตอนนี้ไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะ เป็นเพราะว่าระยะทางอยู่ไกลกันนั่นเองนะ เขาจริงจังจริงใจนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่สองค่ะ ตอนนี้สถานการณ์ของคนที่เลือกไพ่กองที่สองถามว่าเขาจริงจังไหม จริงใจ ห้าสิบ ห้าสิบ เพราะตอนนี้นะคะ เขามีตัวเลือกอื่นอยู่นะคะ นี่ค่ะ ไพ่แหม่มขึ้นมาเลยนะ แปดโพแดงคือการคิดชั่งใจนะคะ ตัวเลือกนะคะ คือดูดูอยู่ ห้าสิบ ห้าสิบ ยังไม่ได้จริงจัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบชัดเจนนะคะ แล้วเขาเองก็ยังคุยกับคุณในสถานการณ์ที่ยังคลุมเครือไม่ชัดเจนอยู่นะคะ เขามีตัวเลือกอยู่ค่ะ ส่วนคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ อ่ะ อันนี้เอาตรงๆนะ ไม่ค่อยได้จริงจังอ่ะ คุยแก้เหงานะคะ คุยแก้เหงา คุยแก้เครียดไปวันๆ ผู้ชายคนนี้หรือเธอคนนี้ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบถ้าเออช่วงว่างหรือช่วงเหงาเนี่ย ก็จะหานะคะ คนคุยหรือเข้ามาคุยกับเรา เป็นการคุยแบบไม่จริงจัง คุยแบบไปวันๆ คุยเล่นๆนะคะ ไม่ได้จริงจังอะไรนะคะ เอาละแล้วพบกับคลิปถัดไปนะคะ การดูดวงนะคะ เป็นเพียงภาพรวมไม่อาจตรงกับทุกคนได้นะคะ รับดูดวงส่วนตัวนะจ๊ะ บาย แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ